สวัสดีค่ะ ไปกินหมักบักสีดาพี่น้องพาพี่น้องไปกินบักสีดา กินบักสีดาบักสีดาหมักฝรั่งนะพี่น้อง ไปกินหมักฝรั่ง ฝรั่งนะคิดว่าสุกแล้วเด้ คิดว่าสุกแล้วเด้ พาพี่น้องกินบักสีดา บักสีดาบักสีดาจ้าพี่น้อง คุณน่ะ น่ะ ลองซีมังเด้อหวานบ่ หวาน หวานพี่น้อง อืม หวานแซ่บ หวานหวานหวาน หวานอีหลีเด้อขั้นขั้นแมงบ่จอนี่หวานเด้อต้นเนี่ย ไม่บ่มีนะบ่ หวาน อืม อย่าหวาน อย่าแซ่บต้นเนี่ย อืม หวาน เคยกินตลอด อืม ติดใจเลยพี่น้อง สายพันธุ์นี่บ่เสียดายเด้อ บ่ได้ฟันถิ่มดอกเสียดาย ทั้งเทิงอีกหน่อยหนึ่งฮะ อืมทั้งเทิง เอาไว้ให้มันสุกหลายกว่านี้อีกจังหน่อย แซ่บ ไว้มืออื่นค่อยเอานะพี่น้องนะ มึงส่งมันจะบ่สุกเท่านี้เนี่ย อืม เดี๋ยว แซ่บแซ่บ อืมแซ่บ หน่วยนี่ก็เอาเลยหน่วยนี่ อืม อืม สีดาที่บ้านเราเอง มีทุเรียนมีบักสีดา มีละมุดมีมะยงชิด มีมะม่วงแก้วขมิ้น มีมะม่วงน้ำดอกไม้ มีมะม่วงเขียวเสวยจ้า พาเบิ่งน้ำดอกไม้พี่น้องกำลังออกดอก น้ำดอกไม้กำลังออกดอกอันนี้ก็เขียวเสวย เขียวเสวยอยู่ใกล้ๆกัน ออกดอกแล้วก็ฝนก็บ่มา มาก็รอใบอ่อนบัดเนี่ย ได้กินไปเรื่อยๆอยู่บักสีดาพี่น้อง ว่าแต่สีห่อบ่ได้ห่อจักเทื่อแต่ว่าก็ได้กินอยู่แมงวันทองบ่มาก็เลยได้กิน เด้หลายอยู่นี่เด้ หลายอยู่กินหน่วยใดอีก กินหน่วยนี่เนาะ กินสองหน่วยลดละ กินได้หน่วยนี่ก็ต้องแข็ง ยันมีแนวมาเอาไปกินก้อนพี่น้องก็เลยนั่น ก็เลยเฝ้าเอา โปรยเซียนงามบ่พี่น้อง มีกระถางเดียวสวยงามมากๆสวยงามมากๆ มากินบักซิดานี่มาตัวนี้สิยากมา ย่างส้มสวนอีกคนย่องย่อง งามบ่ เป็นจุ่มเป็นพวง ดอกไม้ไม้ก็งาม หวานแต่ว่าติดรสเปรี้ยวนะ ฝรั่งนะ ตรงกลางเป็นไง หัน มีลูกหลาย ว่านหางจระเข้สายพันธุ์ยักษ์มีลูกมีลูกห้าต้น อันนี้ก็ส้มเขียวหวานพี่น้อง ไม่เป็นเอา มีสองกิ่งตัดออกกิ่งหนึ่งแล้ว ด้วงลงไปเจาะ เป็นหมากแล้ว ว่าเป็นตะกิน เป็นอุดปูดอิดปิด อย่างในรถก็เปลี่ยนออกแล้วพี่น้อง สี่เซน จะไปตัดเฮ็ดกระถาง กระถางต้นไม้ จบคลิปไว้แค่นี้แหละจ้า